สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมกันนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้มาพักอยู่ที่ริม น้ำตกแถว น้ำตกแม่กำปองเลยนะครับอยู่ในหมู่บ้านก็ที่พักก็จะอยู่แบบติดน้ำตกเลย นะครับก็เสียงน้ำจะดังนิดนึงนะครับอาจจะฟังเนื้อหาไม่ชัดแต่ก็รู้สึกว่า โอ๊ยไม่ได้ละฉันต้องอัดคลิปที่นี่เท่านั้น เพราะว่า น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยชื่อจริงของน้องเนี่ยสื่อไปเกี่ยวข้องกับป่าด้วยกับธรรมชาติด้วยนะครับก็ พูดมาชัดเจนขนาดนี้ก็เป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากน้องปิ๊งพินพนาแสงบุญ อดีตสมาชิกรุ่นที่1ของวง CGM48 และน้องก็อยู่ในฐานะ ยอดพีระมิดทางฝั่งล้านนาของผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อน้องมีเรื่องอะไรก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วแต่ว่าคลิปนี้พิเศษไปกว่านั้นนะครับเพราะว่า ไม่ใช่เรื่องอะไรด้วยนะครับเป็นความสำคัญมากๆก็ต่อเนื่องจาก2ตอนที่แล้วที่ผมพูด ถึงรางวัล ดาวรุ่งหน้าใหม่แห่งปีทั้งฝั่งวง มิ้นท์แล้วก็วงม่วงไปแล้วนะครับคราวนี้ก็มาถึงรางวัลสำคัญอีกหนึ่งรางวัลที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือรางวัล สุดยอด member แห่ง ปีทางฝั่งวงมิ้นท์นะครับซึ่งแน่นอนครับ พูดถึงน้องปิงขนาดนี้เพราะฉะนั้นเจ้าของรางวัล สุดยอด member แห่งปี 2568 ทางฝั่งวงมิ้นท์เนี่ยก็จะเป็นอื่นไปไม่ได้เลยนอกจาก น้องปิ๊งพินพนาแสงบุญ ของผมเนี่ยเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าถามว่า ทำไมถึงให้น้องปิ๊ง ได้รางวัลนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เนื้อมานานแล้วครับน้องรอ รางวัลนี้มานานแล้วก็ในปีสุดท้ายในการเป็น ไอดอลของน้องนะครับน้องทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มากๆจริงๆนะครับเอาแค่ผลงานในเรื่องของ เพลงก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห ว้าวเลยเพราะว่า น้อง อาจจะไม่ได้ติดเซมบัตสึในช่วงหลังๆนะครับติดครั้งสุดท้ายนี่ก็คือฮิซาชิบุริโนริกลอสที่กอที่คิดถึงซึ่งมันก็ในช่วงปีก่อนหน้านี้นะครับแต่ปีนี้เนี่ยน้องไม่ติดเซมบัตสึ เพลงหลักของวงเลยนะครับก็ ผมก็แอบนอยๆอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็ รู้สึกว่าน้องน่าจะไปมุ่งทางการเรียนหรือเปล่าถึงแบบยอมสละอะไรตรงนี้ไปเพราะว่า ถ้าว่าถึงฝีไม้ลายมือของน้องน้องก็ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยน้องทำผลงานเด่นๆหลาย หลายเรื่องเลยนะครับในเกี่ยวกับเพลงนะครับไล่ตั้งแต่ เพลง เขาเรียกว่าอะไร theater ก่อนเลยนะครับที่ต้องบอกว่า ฝั่ง CGM เขาก็ง้างกันมานานแล้วเรื่องของ stage Reset stage ของทีม C นะครับก็เปิดตัวมาแล้วก็ ต้องบอกว่าน้องปิงก็เฉิดฉายมากๆนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นกำลังหลักสำคัญของ stage Reset เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า เพลงเอกใน stage Reset จะมีอยู่เพลงหนึ่งนะครับที่ทุกคน member ทุกคน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเป็นน้องปิงเท่านั้นก็คือเพลงอูโฮอูโฮโฮนะครับ ที่น้องปิงรับบท เด่นในช่วงโซโล่นะครับถ้าบอกว่าเป็น center ด้วยก็ไม่ผิดนะครับก็ เป็นท่าลิงแล้วก็น้องทำถึงเอาอยู่เลยจน เรียกเสียงกรี๊ดเสียงเฮให้แฟนคลับได้เสมอจนบางทีก็แอบมีคนหลายคนก็คิดเหมือนกันว่าแบบพอปิงออกไปแล้วเนี่ยจะมีใครรับหน้าที่แทนปิงตรงนี้ได้ไหมเพราะปิงสร้างบาร์ไว้สูงมากๆจริงๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเพลง เพลงรองในซิงเกิล ที่ลงคะแนนเสียง GE นะครับถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้ลง แข่ง GE แต่น้องก็ยังมีรายชื่ออยู่ในเพลงในอัลบั้มที่เขาให้โหวตกันด้วยนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ว้าวอีกแล้วนะครับเพราะว่า ก็ต้องบอกว่ามัน <laughs> ตอนประกาศมา2เพลงแรกที่ มีทั้ง เพลงอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับก็ไม่มีชื่อน้องปิงสักทีจนมา ถึงเพลง อีกหนึ่งเพลงหนึ่งเนี่ยก็คือเพลงฝนราคะเนี่ยก็มีชื่อน้องปิงคู่กับน้องดันมานะครับแล้วก็พี่เจ้าก็บอกว่า เพลงนี้ต้องเป็นปิงเท่านั้นจริงๆนะครับผมก็รู้สึกว้าวแล้วก็ พอเปิดตัวเพลงมาเนี่ยโอ้โห ปิงทำได้ดีมากๆจริงๆกับเพลงนี้นะครับมันเป็นเพลงออกแนวเบียวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ชุดแดง ถือร่มอะไรเงี้ยแบบโอ้สวยมากๆซึ่งเพลงนี้ผมเคยดูใน stage ของ NGT48 แล้วก็ stage ของ AKB48 มาก่อนแล้วก็อ๋อเพลงนี้เองแล้วก็ปิงก็มาทำได้ดีมากๆแล้วก็ ในท่อนภาษาเหนือที่พูดภาษาเหนือเนี่ยปิงก็เป็นคนแปลแต่งขึ้นมาเองด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับว้าวจริงๆแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย อีกหนึ่งเพลงที่ โดดเด่นไม่แพ้กันแล้วก็พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือเพลงคาเซโวมัสึความทรงจำในสายลมซึ่งเป็นเพลงจบการศึกษาของวง CGM48 ที่ รุ่นที่1นะครับที่ต้องบอกว่า เขาเลือก center กันด้วยการโหวตของ member ทุกคนในรุ่นนะครับแล้วก็คะแนนเสียง ก็ออกมาน้องปิ๊งเนี่ยได้คะแนนเสียงมากที่สุดแล้วก็ได้รับตำแหน่ง center เพลงนี้ไปซึ่งผมกรี๊ดมากๆเพราะผมรู้สึกว่า น้องพร้อมมานานแล้วกับการเป็น center เพลงหลักของวงซึ่งมันยังไม่เกิดขึ้นสักทีแล้วมันเกิดขึ้นสุดท้ายในเพลง grad ของรุ่นแล้วก็เป็น member โหวตกันเองด้วยอ่ะก็รู้สึกว่าถ้าน้องไม่ดีพอเนี่ย เพื่อนๆก็คงไม่โหวตให้เป็นเสียงข้างมากแน่นอนใช่ไหมครับแล้วก็พอ ผลงานออกมาน้องก็ทำได้ดีจริงๆนะครับทั้งทำในเรื่องส่วนของการแปลเพลงด้วยนะครับมีชื่อชัดเจนว่าพีวนาแสงบุญเป็นคนแปลเพลงนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของ โชว์หรือ MV อะไรก็ตามเนี่ยโอ้โหปิ๊งทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมมีโอกาสได้ดูโชว์ปิ๊งมั่นอกมั่นใจมากๆลบภาพสาวที่ไม่มั่นใจตอนเข้าวงในตอนแรกทั้งหมดสิ้นเลยนะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆจริงๆ ก็น่าชื่นชมมากๆนะครับนั่นก็คือในส่วนของผลงานเพลงนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยน้องปิ๊งก็ยังมีอีกหนึ่ง สิ่งที่น้องทำได้ดีไม่แพ้กันเลยก็คือการห่วงใยใส่ใจแฟนคลับนะครับตั้งแต่ไปอยู่ในวงเนี่ย น้องก็สม่ำเสมออยู่แล้วจดจำเรื่องราวของแฟนคลับได้หมดแหละนะครับแล้วก็จนมาออกจากวงน้องก็ยัง ทำหน้าที่ได้อย่างดีนะครับก็ยังใส่ใจรายละเอียดแฟนคลับเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับผมเนี่ย เล่าไปหลายครั้งแล้วว่าปิ๊งเนี่ยจำผมได้ตลอดเลยว่าแบบเป็นคนทำเพจทำช่องเขียนบทความให้น้อง ซึ่งมันก็ น้องดูน้องก็น่าจะจำได้อยู่แล้วไม่มีอะไรแต่ว่าน้องจำรายละเอียดในส่วนอื่นได้อีก มากมายเลยนะครับเช่นผมชอบใคร เอ็นดูใครเป็นพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ปิ๊งจำได้หมดเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ ดีมากๆนะครับผมรู้สึกว่าไอดอลเนี่ยสิ่งที่ พึงมีนอกจาก การ ห่วง ทำผลงานร้องเต้นบนเวทีแล้วการใส่ใจแฟนคลับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำให้ดีออกมาไม่แพ้กันซึ่งน้องปิ๊งทำได้ยอดเยี่ยมมากๆมาตลอด6ปีเต็มนะครับจน จบการศึกษามาแล้วด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะพูดไม่แพ้กันก็คือเรื่องราวหลังจากจบการศึกษาของน้องเนี่ย ก็ต้องบอกว่าโอ้ยน้องปิ๊งทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเราทุกคนน่าจะทราบกันดีแล้วว่าน้อง หันมาอยู่มุ่งอยู่ในสายคอสเพลย์อย่างจริงๆจังๆนะครับซึ่ง โอ้โห น้องก็ไม่ใช่แค่แต่งแบบชุยๆส่งๆไปเนาะไม่ใช่เลยน้องแต่งแบบ ละเมียดละเอียดแล้วก็เหมือนมากๆอะผมไปหาปิ๊งแต่ละครั้งผมรู้สึกว่า น้อง ใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับแล้วก็ ไม่ได้แค่แต่งตัวมาเท่านั้นน่ะไอ้เรื่องของการ ทำหน้าที่ในงานเนี่ยน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับก็ ใส่ใจแฟนคลับ แล้วก็ในส่วนของ ของที่ขายอะไรที่ออกมาเป็นรูปถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ น้องประณีตในการเป็นแบบถ่ายรูปมากๆนะครับ คือคุ้มค่ากับการเสียเงินซื้อมากๆ แล้วก็อย่างเชกิอย่างเงี้ยน้องก็ เต็มที่มากๆ แล้วก็ช่วงพูดคุยก็พูดคุยกับแฟนคลับทุกคน ด้วยความใส่ใจอย่างเท่าอกเท่าเทียมกันนะครับ แฟนคลับปิ๊งทุกคนจะทราบดีว่าปิ๊ง ให้ค่าแฟนคลับทุกคนเท่าเทียมกันมากๆนะครับ เป็นเรื่องที่ ดียอดเยี่ยมมากๆนะครับ ก็เมื่อทุกอย่างประกอบกัน 3-4 อย่างที่ผมพูดไปเนี่ย ก็ สุดท้ายก็ตามที่เห็นกันนั่นแหละครับ ผมก็ยกตำแหน่ง ไอดอลแห่งปี 2568 ให้แก่น้องปิ๊ง อย่างไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ ชื่นชมน้องมากๆ แล้วก็ชื่นชมเอ็นดูตลอดไปแน่นอนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าเดี๋ยวลืมอวยพร ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้น้องปิ๊งมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาหนูมีคนดีๆเข้ามารักแล้วก็เอ็นดูหนูเยอะๆนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ